ขณะนี้คุณกำลังรับฟังรายการ ท่องโลกไบเบิล ทางช่อง BibleStep เดินทางไปสู่เรื่องราวที่สนุกและน่าค้นหาในโลกพระคัมภีร์ไบเบิลไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งในท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมาคุยกันต่อในปฐมกาลบทที่ สามสิบหก ค่ะ
ครับผม
ก็ฟังกันสบายๆเพลินๆเหมือนเคยนะคะ บทนี้อาจจะเอ่อชื่อเยอะนิดนึง แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ได้เลยครับ
ก่อนจะไปบท สามสิบหก เอ่อขอทวนตอนจบบทที่แล้วนิดเดียวนะคะ
ครับ
ตอนท้ายบท สามสิบห้า ก็คือยาโคบหรืออิสราเอลเนี่ยกลับมาเจอพ่อคืออิสอัคแล้วสุดท้ายอิสอัคก็สิ้นชีวิตอายุ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี
ยืนยาวมากนะครับ
แล้วก็เป็นภาพที่เอ่อเอซาวกับยาโคบสองพี่น้องกลับมาร่วมกันทำพิธีฝังศพพ่อ เป็นโมเมนต์ที่แบบเอ่อถึงจะเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน แต่สุดท้ายความเป็นพี่เป็นน้องก็ยังอยู่อะเนอะ
ครับผม
แล้วพอจบเรื่องอิสอัคปุ๊บ พระคัมภีร์ก็เหมือนเปลี่ยนโฟกัสเลย มาที่เอซาวเต็มๆในบทที่ สามสิบหก นี้เลย
ถูกต้องครับ บท สามสิบหก นี่เหมือนกับ เอ่อ สปอตไลท์ส่องไปที่เอซาวเลย ว่าด้วยพงศ์พันธุ์ของเอซาว หรือที่พระคัมภีร์เรียกว่าเอโดมนั่นเอง
เอโดม อืม
เริ่มแรกเลยเนี่ยก็แนะนำภรรยาของเอซาวก่อน ซึ่งพระคัมภีร์บอกว่าเป็นหญิงชาวคานาอัน
อ๋อ ตอนนั้นยังอยู่คานาอานกันอยู่
ใช่ครับ ก็มีนางอาดา แล้วก็นางโอโฮลีบามา สองคนนี้เป็นชาวคานาอัน
ค่ะ
แล้วก็มีอีกคนคือนางบาเซมัต คนนี้น่าสนใจเพราะว่าเป็นลูกสาวของอิชมาเอล
เอ้า ลูกอิสุมาเอลก็คือเป็นเอ่อญาติญาติกันด้วยสิคะ
ใช่ครับ เป็นลูกของลุง ก็คือลูกพี่ลูกน้องกันนั่นเอง
โอ้โห มีภรรยาสามคนเลยนะคะ แล้วก็มีลูกๆที่เกิดตอนอยู่ที่คานาอันด้วย
ครับ นางอาดาก็มีลูกชื่อเอลิฟัส นางบาเซมัตมีลูกชื่อเรอูเอล
อือหือ
ส่วนนางโอโฮลีมามานี่มีสามคนเลย เยอูช ยาลาม และก็โครา ทั้งหมดนี้คือลูกที่เกิดในคานาอัน
แล้วยังไงต่อคะ ถึงได้แยกย้ายกันไป
คือพออยู่ๆไปเนี่ยทรัพย์สมบัติมันเยอะขึ้นมากครับ ทั้งของยาโคบ ทั้งของเอซาว ฝูงสัตว์ก็เยอะมาก
อ๋อ
ที่ดินแถวนั้นมันเริ่มไม่พอแล้ว แบบว่ามันคงจะแออัดน่าดู หรืออาจจะเริ่มมีปัญหาเรื่องแหล่งน้ำแหล่งหญ้าสำหรับสัตว์เลี้ยง เอซาวก็เลยตัดสินใจเอ่อพาครอบครัวทั้งหมดเลยนะ ทั้งภรรยา ลูกๆ คนใช้ทรัพย์สินสัตว์เลี้ยงทั้งหมด
โห ยกโขยง
ใช่ครับ แยกออกจากยาโคบที่คานาอัน แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ แถบเทือกเขาเซเอีย
เซเอียที่นี่เองที่กลายเป็นดินแดนของเอโดมในเวลาต่อมาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การย้ายไปเซเอียนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของชนชาติเอโดมเลย
อื ม
แล้วพระคัมภีร์ก็ต่อด้วยรายชื่อลูกหลานของเอซาวที่กลายเป็นเหมือนเอ่อหัวหน้าตระกูล หรือเจ้านายในดินแดนเอโดม
ค่ะ ตรงนี้แหละที่รายชื่อเริ่มเยอะ แต่ก็น่าสนใจนะคะว่าบันทึกไว้ละเอียดเลย เริ่มจากสายของเอลิฟัส ลูกคนโตก่อน เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ เอลิฟัสเนี่ยก็มีลูกชายหลายคนกลายเป็นเจ้านายเผ่าต่างๆ เช่น เจ้านายเทมาน โอมา เซโฟ กาทัม เคนัส
อือหือ
แต่มีคนหนึ่งที่น่าจะเอ่อคุ้นหูหรือสำคัญมากๆในประวัติศาสตร์หลังจากนี้ คืออามาเลก
อ๋อ อามาเลก ชื่อนี้ได้ยินบ่อยเลยค่ะ
ใช่ครับ พระคัมภีร์บอกว่าอามาเลกเนี่ยเป็นลูกของเอลิฟัส กับนางทิมนาซึ่งเป็นภรรยาน้อย
ค่ะ
คนกลุ่มนี้แหละครับ พวกอามาเลกเนี่ยที่ต่อมากลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของชาวอิสราเอลเลย
โห มีที่มาที่ไปอย่างนี้นี่เอง แสดงว่ารายชื่อพวกนี้ไม่ใช่แค่บันทึกเฉยๆเนาะ มันเชื่อมโยงไปถึงเรื่องอื่นๆด้วย แล้วสายของเรอูเอลล่ะคะ ลูกที่เกิดจากนางบาเซมัต
สายของเรอูเอลก็มีลูกๆเป็นเจ้านายเหมือนกันครับ มีนาหาด เซรา ชัมมา มิสา คนเหล่านี้ก็เป็นเจ้านายในเอโดม สืบสายมาจากนางบาเซมัต
ค่ะ แล้วสุดท้ายสายของนางโอโฮลิมบามา ที่มีลูกสามคน เยอูช ยาลาม โครา
ก็เป็นเจ้านายเหมือนกันครับ ทั้งสามคนเลย
สรุปก็คือ ลูกๆหลานๆของเอซาวที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย ต่างก็กลายเป็นผู้นำเป็นต้นตระกูลสำคัญสำคัญของชาวเอโดมไป
ใช่ครับ เป็นการยืนยันว่าเอซาวเองก็ได้รับพระพรในแง่ของการเป็นชนชาติใหญ่นะครับ มีลูกหลานมากมาย มีผู้นำปกครอง มีดินแดนของตัวเอง คือที่เซอีหรือเอโดม
คือถึงแม้เราจะรู้ว่าสายพระสัญญาหลักผ่านทางยาโคบหรืออิสราเอล แต่พระเจ้าก็ไม่ได้ทอดทิ้งเอซาวเลย
ครับผม ไม่ได้ทอดทิ้ง ให้พรให้ความสำเร็จในการสร้างชาติสร้างเมืองเหมือนกัน
เป็นเหมือนกันบันทึกเส้นทางของสองพี่น้องที่ถึงจะเริ่มจากจุดเดียวกันแต่สุดท้ายก็แยกกันไปสร้างชาติของตัวเอง
ใช่ครับ แสดงให้เห็นว่าพระสัญญาที่พระเจ้าให้ไว้กับอับราฮัมว่าจะให้มีลูกหลานมากมายเนี่ย มันสำเร็จผลทั้งสองสายเลยนะ
อืม
ทั้งยาโคบที่เป็นอิสราเอลและเอซาวที่เป็นเอโดม ต่างก็กลายเป็นชนชาติใหญ่ตามคำสัญญานั้น
มันทำให้เห็นภาพความยุติธรรมหรือแผนการของพระเจ้าที่มันซับซ้อนเหมือนกันนะคะไม่ใช่แค่ว่าเลือกคนนี้แล้วทิ้งอีกคนไปเลย
ครับ เอซาวก็ได้รับพรในส่วนของเขาไป สร้างอาณาจักรบนโลกนี้ที่มั่นคงแข็งแกร่ง ในขณะที่ยาโคบเนี่ยเส้นทางจะเน้นไปที่การต่อสู้ฝ่ายจิตวิญญาณมากกว่า เพื่อจะเป็นชนชาติแห่งพันธสัญญา
ค่ะ
แต่ทั้งคู่ก็ต่างเป็นส่วนหนึ่งในแผนการที่ใหญ่กว่าของพระเจ้า มาดูกันต่อเลยนะครับ เหลังจากที่เราดูพงพันธ์สายตรงของเอซาวไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงผู้คนที่อยู่ในดินแดนเซอีเดิมกันบ้าง แล้วก็พวกกษัตริย์กับเจ้านายที่ปกครองเอโดมในยุคแรกๆนะครับ
ใช่ค่ะ เหมือนเปิดทำเนียมรายชื่อเลยนะคะ แต่ว่าเอ่อรายชื่อพวกนี้แหละค่ะที่ให้ภาพชัดเจนมากๆว่า ดินแดนที่เอซาวไปตั้งรกรากเนี่ยไม่ได้ว่างเปล่านะ แล้วก็มีการก่อร่างสร้างตัวเป็นสังคม เป็นโครงสร้างที่ชัดเจนเร็วมากเลยค่ะ
ครับ เริ่มจากกลุ่มแรกเลย คือลูกหลานของเซอีคนโฮรี ซึ่งพระคัมภีร์บอกว่าเป็นเจ้าถิ่นเดิม มีชื่ออย่างโลทาน โชบาน ซิเบโอน อานา ดีโชน เอเซอร์ ดีชาน ฟังดูแต่ละชื่อนี่เก๋าเกมมาก เหมือนหลุดมาจากพงศาวดารโบราณเลยนะเนี่ย
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่การบันทึกชื่อคนโฮรีพวกนี้นี่สำคัญมากนะคะ เพราะมันย้ำว่าเอซาวไม่ได้เข้าไปบุกเบิกดินแดนร้าง แต่คือเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มีคนอยู่แล้ว มีวัฒนธรรม มีผู้นำอยู่ก่อน ทีนี้มีคำถามเข้ามาค่ะว่า เข้าใจนะว่าพระคัมภีร์บันทึกเชื้อสายเอซาวละเอียดเลย แต่ว่าเอ่อทำไมเราต้องรู้เชื้อสายชาวเซอีละเอียดขนาดนี้ด้วยล่ะคะ มันมีประโยชน์อะไรกับเราบ้าง
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าเผินๆเนี่ยมันก็อาจจะดูเหมือนเป็นแค่รายชื่อยาวๆเนอะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่พระคัมภีร์ให้รายละเอียดตรงนี้ มีเหตุผลที่น่าสนใจซ่อนอยู่ครับ
เหตุผลแรกนี่คืออะไรคะที่ทำให้รายชื่อนี้มันสำคัญขึ้นมา
อย่างแรกเลยนะครับที่ชัดเจนมาก คือมันแสดงให้เห็นถึงการผสมกลมกลืนทางวัฒนธรรมครับผม ในพระคัมภีร์เนี่ยบอกว่าเอซาวไปแต่งงานกับผู้หญิงในท้องถิ่นนั้นๆนะครับ อย่างนางโอโฮลิบามา ซึ่งเขาเป็นเป็นชาวโฮลี
อ๋อ ชาวโฮรีก็คือกลุ่มเดียวกับชาวเซอีนี่เอง
ใช่ครับ คือคนที่อาศัยอยู่ในดินแดนแถบเทือกเขาเซอีมาก่อนแล้วนะครับ
เหมือนเป็นการดองกันทำให้เชื้อสายมันเอ่อปนปนกันไป คล้ายๆกับหลาย ๆ ที่ในโลกปัจจุบันเลยเนาะที่แบบคนย้ายถิ่นฐานแต่งงานข้ามวัฒนธรรมกัน มันก็เป็นเรื่องปกติไปแล้ว
ถูกต้องเลยครับ การที่พระคัมภีร์ให้รายชื่อของเจ้านายคนโฮรีมาด้วย ควบคู่ไปกับเจ้านายของเอซาวเนี่ย มันยิ่งทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยครับว่าชาติเอโดมที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเออมันไม่ใช่แค่ลูกหลานเอซาวเพียวๆนะ แต่มันเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มคนอย่างน้อยๆก็สองกลุ่มนี้แหละครับทำให้เราเห็นความหลากหลายของชาติเพื่อนบ้านอิสราเอลในสมัยนั้น
เข้าใจแล้วค่ะ คือการรู้เรื่องนี้ก็ช่วยให้เราเข้าใจพื้นหลังของเหตุการณ์อื่น ๆ ในพระคัมภีร์ที่เอโดมเข้ามาเกี่ยวข้องได้ดีขึ้น เหมือนเป็นการปูพื้นให้เห็นว่า เออชาติเอโดมก็มีความซับซ้อนมีที่มาที่ไปเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ เอาละครับ จากเจ้าถิ่น ทีนี้มาถึงจุดที่น่าทึ่งมากๆ คือรายชื่อกษัตริย์ที่ปกครองในแผ่นดินเอโดม ประเด็นสำคัญที่พระคัมภีร์เหมือนขีดเส้นใต้ไว้เลยคือ กษัตริย์เหล่านี้ครองราชย์ก่อนที่คนอิสราเอลจะมีกษัตริย์ปกครองเสียอีก
โอ้โห ใช่เลยค่ะ มันบอกอะไรเราเยอะเลยนะ มันแสดงให้เห็นว่าเอซาวไม่ได้เป็นแค่พี่ชายที่พลาดพรอย่างที่เราอาจจะจำภาพนั้น แต่ลูกหลานเขาสร้างชาติที่มีอำนาจ มีการจัดการเป็นเรื่องเป็นราวได้จริง ๆ นะคะ แล้วก็กลายเป็นผู้เล่นสำคัญในภูมิภาคตั้งแต่เนิ่นๆเลย เรื่องนี้มันปูพื้นไปถึงความสำคัญที่ซับซ้อน
ใช่ใช่ ทั้งการเป็นญาติแล้วก็การเป็นคู่แข่งกับอิสราเอลในยุคต่อมาอย่างชัดเจนเลยครับ
มีกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อฮาดัดที่บันทึกว่ารบชนะคนมีเดียนได้ด้วย อันนี้ก็แสดงถึงแสนยานุภาพแล้วเนอะ
ถูกต้องครับ แสดงถึงอำนาจทางการเมือง การทหาร การขยายอิทธิพลในยุคนั้นแล้ว
เหมือนเรากำลังอ่านบันทึกประวัติศาสตร์ย่อๆของภูมิภาคเลยไม่ใช่แค่ลำดับวงตระกูลธรรมดาแล้วนะคะ
แล้วก็ยังมีอีกมุมหนึ่งด้วยนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลย อีกมุมหนึ่งคือการบันทึกรายละเอียดของเอโดมและชาวเซอิลในบทนี้เนี่ย มันเหมือนกับทำหน้าที่เน้นให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะครับ ความแตกต่างระหว่างพวกเขากับเชื้อสายของยาโคบหรืออิสราเอล ที่พระคัมภีร์กำลังจะเล่าต่อจากนี้ไป
อืม ต่างกันยังไงเหรอคะ เพราะถ้าดูตามที่พระคัมภีร์บันทึกไว้เนี่ย เอโดมเขาดูเจริญรุ่งเรืองนะ มีกษัตริย์ปกครองเป็นเรื่องเป็นราวก่อนอิสราเอลซะอีก แบบนี้มันดูเหมือนเอโดมจะเด่นกว่าหรือเปล่าคะ
ครับ เป็นข้อสังเกตที่ดีเลย เอโดมมีความเจริญ มีโครงสร้างการปกครองที่ดูมั่นคงก่อนจริง ๆ อันนี้ใช่เลยครับ แต่ว่าสิ่งที่พวกเขาไม่มีคือพันธสัญญาพิเศษ ที่พระเจ้าทรงทำกับอับราฮัม อิสอัคและก็ยาโคบ การใส่รายละเอียดของเอโดมเข้ามาตรงนี้เลยเหมือนกับเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ ว่าแม้ชาติอื่นจะดูยิ่งใหญ่ในทางโลกนะ แต่สายของยาโคบหรืออิสราเอลเนี่ยคือสายที่พระเจ้าทรงเลือกไว้สำหรับแผนการพิเศษของพระองค์
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นการย้ำเตือนชาวอิสราเอลในสมัยนั้น ถึงสถานะพิเศษของตัวเอง แล้วก็หน้าที่ในฐานะประชากรของพระเจ้าด้วย และสำหรับคนอ่านยุคนี้ก็อาจจะสอนให้เราตระหนักถึงเอ่อเอกลักษณ์ฝ่ายจิตวิญญาณของเราเอง ความสำคัญของการรักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้า ว่ามันอาจจะสำคัญกว่าความสำเร็จทั้งโลกอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ มันชี้ให้เห็นคุณค่าที่ต่างกันไป
ตอนนี้พอจะเห็นภาพชัดขึ้นแล้วค่ะว่า การบันทึกรายละเอียดของชาวเซเอเนี่ยไม่ใช่แค่รายชื่อยาวๆ ที่เราอาจจะอ่านผ่านๆไปเนาะแต่มันสะท้อนเรื่องการผสมผสานทางวัฒนธรรมในยุคโบราณได้น่าสนใจมาก แล้วก็ยังช่วยขับเน้นความพิเศษของเส้นทางสายพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงเลือกไว้สำหรับอิสราเอลด้วย
ครับผม มันแสดงให้เห็นทั้งความเชื่อมโยงและความแตกต่าง ระหว่างผู้คนในประวัติศาสตร์ ซึ่งจริง ๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่เรายังคงเห็นได้ในโลกรอบตัวเราเสมอเลยนะครับ ทั้งเรื่องการรวมกัน การแยกกัน เรื่องความเชื่อต่างๆ นานา
แล้วก็ปิดท้ายบทด้วยรายชื่อเจ้านายของเอซาวอีกชุดหนึ่ง คราวนี้จัดหมวดหมู่ตามครอบครัวตามถิ่นที่อยู่ คือจากจุดเริ่มต้นที่เอซาวแยกกับยาโคบ เพราะว่าทรัพย์สมบัติมากเกินไปเนาะ มาถึงตรงนี้ ไล่มาตั้งแต่ภรรยาและลูกๆของเอซาวที่คานาอัน การตัดสินใจที่เอ่ออาจจะมองว่าเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ก็ได้นะ ที่แยกตัวจากยาโคบไปปักหลักที่เสอีร์ จากนั้นก็เป็นรายชื่อลูกหลานที่กลายเป็นเจ้านายเผ่าต่างๆ ตามมาด้วยรายชื่อคนโฮรีเจ้าถิ่นเดิมที่อาศัยอยู่ก่อน แล้วก็ถึงจุดสำคัญคือรายชื่อกษัตริย์ยุคบุกเบิกของเอโดม ที่มีมาก่อนอิสราเอลมีกษัตริย์ซะอีก ปิดท้ายด้วยทำเนียบเจ้านายตามเขตปกครองต่างๆ ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงการก่อตั้งชาติเอโดมอย่างสมบูรณ์แบบ ในดินแดนพันธสัญญาของพวกเขาค่ะ
ครับผม บทนี้ทั้งหมดคือเรื่องราวการก่อร่างสร้างตัวของพงศ์พันธุ์เอซาว หรือที่เรารู้จักกันในนามชนชาติเอโดมนั่นเอง แล้วผู้ฟังล่ะครับ คิดอย่างไรในเรื่องการจดบันทึกพงศ์พันธุ์อย่างละเอียดในพระคัมภีร์นี้ ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ
แล้วกลับมาติดตามเรื่องราวในพระคัมภีร์กันต่อในตอนหน้า กับรายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep นะคะ
คิดเห็นอย่างไร หรือติชมรายการมาได้นะครับ รายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ที่นี่ ที่เดียว